สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Cookie Run Castle นั่นเองนะครับเป็นเกมมือถือ Cookie Run ภาคใหม่กันอีกแล้วนะครับสำหรับในเกมซีรีส์ Cookie Run นั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันว่าในภาคนี้จะมีรูปแบบการเล่นเป็นแบบไหนกันบ้างตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะครับตอนที่เราจะเข้าเกมนะครับมันจะมีให้เราปรับภาษาด้านบนเนาะด้านขวาบนนะครับให้เราปรับภาษาไทยด้วยนะครับแต่เสียงไม่มีภาษาไทยนะเสียงมีแค่อังกฤษนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะดูผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมชอบจำตัวอักษรญี่ปุ่นเกาหลีจีนสลับกันทุกวันนี้ยังจำไม่ได้เลยนะ <laughs> ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันโอเคครับทีนี้เดี๋ยวลองมาเล่นกันนะครับหลังจากที่เราเข้าตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับเปิดขึ้นมาแล้วนะครับน่าจะมีเนื้อเรื่องเหมือนเดิมไหมนี่ครับมีในส่วนของตัวแม่มดใช่ไหมมีแม่มดมาเหมือนเดิมนะครับ และแม่มดมาที่ปราสาทนะครับในช่วงเวลาทั้งหมดนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคุกกี้ที่สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center นั้นเหมือนกันทุกภาคนะครับเรา skip ตรงนี้เลยนี่ครับมันหนีออกมาได้นี่มันหลุดออกจากเตาแล้วเห็นไหมไอตัวเดิมเลยใช่ไหมมันไอตัวนี้ทุกภาคเลยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่ฟึบนี่อ่าแล้วตัวเกมนะครับมาเป็นแบบ puzzle เฉยเลยนะครับก็คือฉีกรูปแบบแนวก่อนๆนะครับก็คือจะเป็น puzzle แบบอ่า Math Tree ครับใครที่เคยเล่นพวกเกม Math Tree Candy Cat หรืออะไรแบบนี้นะน่าจะชอบอันนี้นะครับนี่ครับไม่ได้เล่นยากอะไรนะเอออ่ะโอเคชึบนี่เรียบร้อยผ่านด่านก็คือในแต่ละด่านคิดว่าน่าจะมีเงื่อนไขในการเล่นที่แตกต่างกันไปนะครับนี่ครับแล้วก็จะมี cutscene แบบนี้อีกเอ้ยออกมาได้แล้วเอ้ยหนีครับหนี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 เอ้ยนี่ <laughs> เอาโดนจับเฉยมีไอ้นี่ด้วยนะ Quick Time Event ด้วยนะช่วย Cookie Run นะครับนี่จะหนีได้ไหมนี่กระเด็นตกไปแล้วนะครับแล้วก็รอดตอนนี้สามารถ skip ได้นะหรือว่าเร่งความเร็วนะครับสูงสุดก็คือคูณสองนี่ครับอ่าเป็นซอมบี้คุกกี้นะครับที่แม่มดเข้ามานะครับแล้วก็มีคนมาช่วยนะนี่อ่ะเฮ้ยมันมันมันก็ดูสนุกดีนะแบบเวลาที่เราเล่นไอตัว Math Tree เรียบร้อยแล้วมีเนื้อเรื่องให้เราแบบติดตามต่อหรืออะไรแบบนี้นะครับอันนี้จำนวนการที่เราสามารถปัดได้นะครับสี่สิบแปดครั้งนะเพราะฉะนั้นจะปัดอะไรก็คิดดีๆก่อนนะเอ่อ อ๋อ มีตัวซอมบี้ เกิดขึ้นมาเว้ย โอเค เราต้องจัดการตัวซอมบี้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวครับ อืม นี่ครับ ตูม ตูม นี่ครับ ตูม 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 เรียบร้อยไหมเนี่ย นี่ครับ หายไปทั้งกระดานครับ นี่ครับ ซอมบี้มาอีกนะครับ ปึ๊บ อ่ะ มีไอเทมด้วยนะ อ่ะดูดิ นี่ โอ้โห มีใช้เวทมนต์ด้วยว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ น่ารักดี น่ารักดีนะครับ เกมนี้ อ่า น่ารักแบบชิลๆนะ โอเค นี่ครับ ผ่านบทที่หนึ่งแล้วเหรอ chapter อ๋อ chapter หนึ่ง ทีนี้จะเข้า chapter หนึ่ง แบบจริงจังแล้วนะครับ นี่ เริ่มต้นการเดินทางนะครับ อ่ะ เรา skip ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าสมมติไม่ไม่อยากดูนะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ เหมือนน่าเราจะไปเจอปราสาทร้างมั้ง แล้วก็ทำการ puzzle เหรอ เล่น อ่ะ เล่นก่อน ทุกการกระทำในเกมนี้นะครับ ต้องเล่น puzzle ก่อน อ่า โอเค อ่ะ อ่า ยังไงจะโดนเนี่ย ต้องแบบนี้นะครับ ปัดได้อีกประมาณ ยี่สิบแปด ครั้งนะครับ อืม อ่ะ ต้องพยายามปัดไอ้ที่มันอยู่ใกล้ๆอะครับ นี่ นี่ เปี้ยว เปี้ยวไป เปี้ยว อ่า เหลือสองอัน สีฟ้าก็หมดละ ชนะแล้วนะครับ เคลียร์เลเวล ผ่านด่านนะครับ แบบ easy นะ มี coin โบนัสด้วยนะครับ เวลาที่เราทำคะแนนถึงที่เขากำหนดอะไรแบบนี้นะ นี่ครับ เฮ้ย มันก็ดูเพลินๆดีนะ แต่ต้องคนที่ชอบเล่นเกมแนวแบบ puzzle ด้วยนะครับ นี่มันจะเก็บของได้ละ นี่ ทุกการกระทำนะครับ puzzle มาก่อน เนี่ย เห็นปะ puzzle อีกแล้ว เราต้องมาเล่น match three นะครับ เหมือนเดิม นี่ อืม ปัดได้ สามสิบห้า ครั้งนะครับ นะ จัดไปวัยรุ่น โอ้ หายละ โอเค เหลืออันเนี้ย ปัดยังไงเนี่ย โอเค อืม มาทั้งแถบแล้ว โอเค นี่ครับ เรียบร้อยเลย ตูม เรียบร้อย ผ่านเรียบร้อยนะ นี่ผ่านแบบเร็วมาก เดี๋ยวหลังๆนะครับ จำนวนที่เราปัดได้ครับ มันจะน้อยลงเรื่อยๆนะ นี่ คะแนนแบบเต็ม แบบจัดเต็มเลย โอเค นี่ครับ เรียบร้อย อ่ะ เราข้ามตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นปราสาทนะ โอเค เปิดก่อนนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย ปลดล็อก โอ้ มาถึงก็ขายของเลย อย่างนี้เลยเหรอ <laughs> พี่เอากันอย่างนี้เลยเหรอ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพวกระบบต่างๆภายในเกมกันบ้างนะ อย่างเช่น อ่า ตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ โหลดแพทแบบไม่ ไม่จบไม่สิ้นนะ มีการสุ่มนะครับ อ่ะ ฟรีหนึ่งครั้งครับ ได้อะไร นี่ครับ อ่า โห ให้เลือกด้วยเหรอ เอาที่มันคล้ายๆกัน โอเค มันเป็นไอเทมที่ใช้ตอนนี้เนี่ยครับ ตอนที่เล่นนะ น่าจะใช่นะ นี่ครับ เฮ้ย ได้ตัวละครด้วยเหรอ อ่ะ แล้วก็ต้องมาลุ้นอีกนะว่าจะได้ใคร <laughs> มันล็อกอ่ะ นี่ครับ คุกกี้รสพริกใช่ไหม องุ่นเหรอ สีแดง เอาแบบคุกกี้แวมไพร์ <laughs> เป็นรสพริกนะ เอาฟรีอีกไหม อ่า ด้านขวาบนนะครับ มันสามารถสุ่มได้อีกนะ นะ สุ่มไปอีก มันน่าจะให้ตัวละครเราแค่ตัวเดียวแหละ นี่มาอีกละ นี่ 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 แล้วก็ทำการหมุนครับ ทำการหมุน เอ้ย ได้มาอีกแล้วครับ ได้มาอีกแล้ว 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 นี่ คุกกี้หมาป่าครับ ได้มาอีกแล้ว โอเค ก็สุ่มไปได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนโหมดการเล่นอยู่ด้านขวาล่างนะครับ เราเล่นไปเรื่อยๆตามเลเวลที่เขากำหนดนะครับ อันนี้จะเป็นปราสาทเราเนาะ สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของตัวพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ หรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่มีเนาะ อ่า เวลาเข้ามาเล่นก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมันน่าจะสลับในส่วนของตัวละครได้นะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ